สวัสดีครับสวัสดี FC โทนหนึ่งทุกท่านฮะวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีนะฮะ เปลี่ยนยางครับนี่ยางอัดดอกครับยางอัดดอก ตะแกตินซื้อ สั่งยางอัดดอกมาให้นะฮะ สี่เส้นครับยางหลังทั้งหมดครับ นี่เราก็มาดูสภาพยาง เก่าที่เราจะเปลี่ยนออกนะ ในฝั่งซ้ายครับ ดอกไม่มีละ นี่ก็เป็นสภาพยางทางขวานะครับ ข้างในก็ยังมีดอกอยู่นะแต่ว่า สภาพมันไม่โอแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกทั้งสี่เส้นเลยนะครับ รถก็จะเคลอะนิดหนึ่งนะไม่ได้ล้างครับ ส่วนยางหน้าก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยางหน้าเป็นยางแท้นะครับถ้าแกตินเปลี่ยนมาแล้ว นี่ก็อยู่ร้าน โน้ตการช่างครับ ร้านตะโน้ตนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยางหลังสี่เส้นเลยนะครับเปลี่ยนเสร็จเราก็จะไปวิ่งลูกรังกับ น้องคิดดินด่วนนะครับแต่โอ้โทรมาตามแล้วครับยังเปลี่ยนยางไม่เสร็จเลย นี่นะ ตอนนี้ก็รอช่างมาถอดนะครับผมถอดฝาครอบเรียบร้อยแล้วนี่ฝาครอบก็อยู่นี่ครับ รอเปลี่ยนยางครับ รอช่างโน้ตมาถอดให้นะครับ นี่ก็เป็นสภาพภายในร้านช่างโน้ตนะครับนี่ครับยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์มีเยอะครับ มีให้เลือกเยอะครับสั่งได้ครับสั่งได้ อันนี้ก็เป็นยางพันครับยางรถพ่วง ยางเบอร์พันนะครับ เหนือเป็นยางรถกระบะต่างๆนะ มีร้านเดียวที่เปิดครับวันอาทิตย์ครับร้านช่างโน้ตนะครับ มีร้านเดียวนะนี่ครับเครื่องมืออุปกรณ์แม่ลงแม่แรง บล็อกลงบล็อกลมนะครับ เดี๋ยวมารอชมตอนช่างโน้ตถอดน็อต เปลี่ยนยางกันนะครับ
หมดทำงานลาดบ้ารถไปประมาณ เป็นจัสมีดิ นี่นะ
เราบ่อยแบบนี้เนาะ
พี่น้ำตกขึ้นเรียนตอนนะ
โอ้ยังบ่อยบอก
ไม่บ้า
เด้มาจักเด้
ก็เลย
จักดัสเน่
คุณจุยมันโยติด
ไรคุยรู้
คนจุยไรหุ้งรถเนี่ยนะ
พี่กับพี่เบือน
มาบ้างบางแจ้งความโย
เลสโรกิเลโต
รื้อตู้
ปีเปิ้ลลอยแจ้งความ
อ้าววิ่งไปนี่ช่องร่องฝั่งนี้มันลึกแล้วทำไมยางไปอยู่ฝั่งนู้น
บางแจ้งความ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ
ระบบติดมาค้างแต่ไอ้กล้องตัวนู้นติดมาค้างเหรอ
อ๋ออันนี้ออยลุนแองด้วย ออยลุนแอง อ๋อ
ฮะ
มือแกบ้านเปิ้ลเตี้ยปริสมอง
เฮ้ยปรืออายจนเริ่มเลยตัวเที่ยวมาเลย น้ำเลยตัวเที่ยวจันมาเลยตัวแต่ไปปรือไม่หน่อย เล่นมาเล่น
เออ
ตัวโอ้นูรถปีคันคนนู้จอดมัน
แล้วทำไมให้เองทำสองคน
เอามารถรุงรังเอามาโปรยางรถรุงรัง
มีกินเมรารถ สงกรานต์ผมบัดเนอะ
สงกรานต์ใส่กี่ยรถตุสเรนเนี่ย ตูจีได้กี่นะ
เดียว
บ้านมันไง
ที่เป็นไง
แล้วโกนอมอยู่ น้องเวียเมนโอยเตเวียมกุย เวียโมโกนโมก็เอ็มเด้บันเล็บโกนตุนาตุใน
ต่างอย่างเขียนนับ ด่านใจเลย
อีก็มือตันไงเนาะมัดบอลไทยหน่อยตะลุมปุกรถกรองไปตันเนาะกินตัวนายจากกินตัวมือไม่โคนะ กินตัวมือไม่โคอีสุพรรณมาโทษตุปรับเนาะติ้น นี่ครับยังไม่เสร็จครับตอนนี้ก็เวลา9 โมงจะ10 โมงแล้วนะครับ ร้านนรถ คนเยอะมากครับ รถเยอะมากเลยวันนี้วันอาทิตย์ด้วยร้านเปิดร้านเดียวครับ
บาทหนึ่งยกหนึ่ง200จ้ะบาทหนึ่งยกหนึ่ง
ครับวางก็ยางก็ยังอยู่เรียงรายครับยังไม่ได้ใส่นะรถเยอะมากวันนี้ รถเต็มหน้าร้านครับ เยอะมากมีทั้งเป่ากรองเป่าหม้อน้ำปะยางนะฮะเปลี่ยนยาง เดี๋ยวทีหลังหาลูกน้องสัก5 คนนะอยู่ช่วยเนาะ
นี่เราออกงานเลย
เปลี่ยนใหม่เลย ก็ทำใช้ไม่ได้หรอกขี้เกียจเข้าร้านปะยางบ่อย
แล้วก็แกมึงบอกว่าเรียนจริงไหมทำอะไร
โอ้เอาไปเทกองไว้ให้หน้าบ้านเลยแล้วนี่หนู นี่หน้าบ้านไม่มีใครอยู่ด้วย
พ่อแม่เขา
อยู่ตา ตอนนั้นเขาไปเที่ยวหมดอยู่ตาเลี้ยงวัวคนเดียว นี่เด้มีหลักฐานยืนยันอยู่ทำคลิปอยู่นี่ นี่นะเปลี่ยนยางเสร็จผ้ามันคอขาดไป2 เส้น3 เส้นครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ รถเยอะมากครับวันนี้ร้านช่างโน้ต ก็เดี๋ยวมารอตอนใส่ยางเสร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ